สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ WCIA Channel ประจำวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเช้า เก้าโมงครึ่งนะครับ โดยผมกัน WCIA เช่นเดิมนะครับ ก็วันนี้มีอัปเดต ก็จะมาต่อนะครับ เรื่องกองทุน เรื่อง EA เรื่องภาวะตลาดนะครับ เป็น Market Update เป็นประจำทุกสัปดาห์เช่นเคยนะครับ ก็เมื่อต่อเมื่อ episode ที่แล้วนะครับ เราโจหัวว่าวันแดงเดือดนะครับ วันนี้วันศุกร์เมื่อคืนตลาดหุ้นสหรัฐก็ลงมาค่อนข้างก็ค่อนข้างเดือดเหมือนกันนะครับ มันมีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญออกมาสองตัว ตัวแรกคือดัชนีภาคการผลิตหรืออ่าที่เรียกว่า ISM นะครับ ต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับ มาที่ สี่สิบหกจุดแปด แล้วก็ตัวเลขผู้ขอสวัสดิการว่างงาน แปลว่าตัวเลขว่างงานเนี่ยเขาว่างงานมากขึ้นนะครับ ก็เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสี่พัน ราย สู่ระดับเกือบ สอง สองแสนห้าหมื่น นะครับ ก็ถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างสูง ถ้าเทียบกับแนวโน้มในปีนี้ที่ภาคการจ้างงานยังแข็งแกร่งที่ จี ดี พี ยังเติบโตดีมามาตลอดนะครับ ตัวเลขก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ตลาดเหมือนกันนะครับ แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการประกาศ earning ของหุ้นสหรัฐนะครับ ที่ตัวใหญ่ๆที่น่าจับตาเหมือนกัน เมื่อคืนนี้ Apple ก็ประกาศผลดำเนินการมานะครับ อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปว่าตัวใหญ่ๆเนี่ยยังอยู่ได้หรือเปล่า คือตลาดค่อนข้างมีความคาดหวังที่ค่อนข้างสูงเกี่ยวกับหุ้นเทคตัวใหญ่พวก Mag เซเว่น นะครับว่าจะออกมาดีนะครับ แต่ว่าถ้าตลาดดีไม่พอที่ตลาดคิดไว้เนี่ยก็มีโอกาสที่หุ้นจะร่วงเหมือนกันนะครับ งั้นวันนี้มาอัปเดตกัน เมื่อคืนนี้ เอส แอนด์ พี ลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ NASDAQ ลงมา สองเปอร์เซ็นต์ กว่า ก็ยุโรปก็ลงมานะครับ ก็จะมีเรื่องของธนาคารอังกฤษด้วยที่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็พวกตลาดหุ้นในเอเชียเมื่อเมื่อวานนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ลงกันนะครับ แล้วก็เช้านี้ลงต่อที่น่าจับตาก็คือตลาดญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ ที่ตลอดช่วงที่ผ่านมาปีหนึ่งเนี่ยก็เป็นตลาดที่ค่อนข้างขึ้นมาดีมากนะครับ ก็จะมีคู่กันระหว่างญี่ปุ่นแล้วก็อินเดียที่นักลงทุนจับตานะครับ แต่ว่าเมื่อสองวันนี้เมื่อเมื่อวานก็ลงไป สามเปอร์เซ็นต์ วันนี้ลงเมื่อเช้าลงไปอีก สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เรื่องของแนวโน้มว่าอ่ะลงมาระดับไหน แล้วก็มองเป็นจุดซื้อหรือจุดขายยังไงบ้างนะครับ ของใน strategy ของแต่ละคนนะครับมันมีข่าวเรื่องของทองคำนิดนึงด้วยนะครับ ทองคำยังถือว่ายังอยู่ในระดับสูงอยู่ เพราะว่าจะมีเรื่องของความไม่แน่นอน ยังมีเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะครับ แล้วก็ผู้กลุ่มผู้นำฮามาส ลอบสังหารเนี่ยก็ทำให้พวกราคาน้ำมันราคาทองคำก็ตอนนี้ก็มีการแกว่งตัวบ้างนะครับทองคำอยู่ในภาวะแข็งค่าราคาน้ำมันก็ลงมาเล็กน้อยส่วนใหญ่น่าจะอยู่ตามอยู่เรื่องของ demand มากกว่า demand ที่มันค่อนข้างอ่อนแอ บาทแข็งในช่วงนี้นะครับ ถ้าดูตลาด เช้านี้ real time เลยก็ ไม่เหมือนสองครั้งที่ผ่านมาตอนหุ้น small cap โดนด้วยนะครับคราวที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการเกิด rotation ระหว่างหุ้นใหญ่ไปหุ้นเล็กนะครับมาสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่ถ้ามองดูใน sector เนี่ย กลุ่ม sector ที่ค่อนข้าง risk off หรือว่า safe safe หน่อยเคลื่อนไหวไม่มากในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อคืนนี้ไม่โดนด้วยนะครับได้แก่กลุ่ม healthcare กลุ่ม real estate กลุ่ม consumer staple แล้วก็กลุ่มพวก utility อย่างนี้ยังยังโอเคอยู่นะครับเมื่อคืนนี้นะครับแต่กลุ่มที่โดนเยอะๆนะครับก็จะเป็นพวกที่ขึ้นมาแรงแล้วก็เป็นพวกเทคโนโลยีเป็นหลักนะครับพวกหุ้น growth เทคโนโลยี consumer discretionary นะครับแล้วก็ถ้ามาดูหุ้นรายตัวนะฮะอ่า Apple เนี่ยส่งๆแต่คิดว่าการประกาศ earning ตอนปิดตลาดน่าจะบวกได้นะครับคาดหวังการบวกได้หลังการหลังตลาดเปิดในวันนี้นะครับอันนี้ดู หลังปิดตลาดนะครับที่ที่ earning อาจจะออกมาแล้วก็หุ้น NVIDIA หุ้นชิปที่ขึ้นมาแรงๆเนี่ย คือหลายคนคุยกับหลายคนก็เขาก็ค่อนข้าง concern เรื่อง valuation ก็ไม่รู้ว่าเขาจะ valuation ยังไงนะครับก็ราคา demand ยังเติบโตมันจะเติบโตไปอีกเท่าไหร่นะครับมันจะทำให้ เอ ไอ เนี่ยตอนนี้คนก็ทุกคนรู้แหละว่า NVIDIA เป็นหุ้นที่ที่ที่ดีแล้วก็เป็นผู้นำในตลาดนะครับ น่าจะเป็น winner ตัวแรกๆเลยที่คนเขาคิดถึงนะครับแต่ว่าเมื่อคืนก็ก็ลงมานะครับปรับตัวลงมาลบ หกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับกลุ่ม Finance อ่าโดน โดนบ้างนะครับแต่ก็มีมีสลับเขียวบ้างนะครับกลุ่มที่ค่อนข้างเขียวเลยก็คือกลุ่ม Healthcare เนี่ย Eli Lilly บวก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลุ่ม Retail ก็ทรงๆนะครับก็จะมีพวก Utility นะครับแล้วก็กลุ่มพวกอ่า พวก Consumer นะครับที่ที่ยังค่อนข้างแข็งนะก็แล้วแต่หุ้นรายตัวเหมือนกันเพราะว่าถ้าอย่างกลุ่ม Tech เนี่ย Meta นะครับ Facebook เราก็บวก สี่จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อคืนนี้ก็ไม่ไม่ได้ลบผลผลกระทบเชิงเชิงลบอันนี้ช่วงนี้ประกาศ earning ก็น่าจะดูเป็น case by case ด้วยนะครับก็หวังว่าตลาด อ่า earning จะสามารถ deliver ที่ตลาดคาดหวังได้นะครับ ทีนี้ทีนี้เรามาดูเรื่องของเทรนด์กันบ้างนะครับเช้านี้ อ่าเช้านี้ ที่สะกิดเลยก็คือนิเคอีนิเคอีลงลงมาลบ สี่จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าแรงมากนะ นะครับมันทำให้พวกกลุ่ม พวกเกาหลีไต้หวันที่ขึ้นมาเนี่ยเหมือนจะเซไปด้วยนะลบ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าก็เป็นภาวะที่ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าก็ถือว่าแรงนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดู ภาพรวมตลาดเลยนะครับอันนี้ขอ ดูหุ้นชาร์ตนิเคอีก่อน นะครับเนี่ยจะสังเกตนะครับว่า ว่าว่าลงมาค่อนข้างเร็วมากนะครับอย่างที่ อี พี ที่แล้วเนี่ยคือเกริ่นไว้ว่าเวลาหุ้นขึ้นเนี่ยคือคือหุ้นจะจะขึ้นใช้เวลานะฮะแต่เวลาลงเนี่ยมันใช้เวลาแค่แบบ เดือนเดียวจากจากจุดสูงสุดลงมานะฮะได้ได้ได้ในระดับแบบเป็น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับอะไรที่ที่ขึ้นไปค่อนข้างรุนแรงเนี่ยมันอาจจะเกิดการ take profit ได้นะครับแต่การ take profit เนี่ยต้องบอกว่า ในภาวะ ชาร์ตเนี่ยมันสามารถมองเป็นจุดซื้อหรืออ่าเป็นจุดจุดคัดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มี การ มองว่าจังหวะนี้มันแล้วแต่ strategy ของแต่ละคนนะครับอันนี้ต้องต้องต้องบอกบางคนเนี่ยรอรอย่อแล้วก็ซื้อนะครับอาจจะมองเรื่องของค่าเฉลี่ยเนี่ยถ้าสีแดงคือสองร้อยวันนะครับอาจจะมองเป็นจุดรับแต่ว่าอันนี้มองแล้วว่าจุดรับไม่อยู่นะครับก็ลงลงมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ต้องระวังไว้ก่อนว่าอันนี้คือ ตลาดกำลังทิ้งทิ้งตัวลงมาแต่ลงไปแรงขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องประเมินอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ยังไม่สามารถ ประเมินได้นะครับก็ต้องดูนะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าคนรอซื้อเขาจะรอซื้อ รอให้มันนิ่งๆก่อนรอให้มันหยุดแรงขายก่อนตอนนี้มันกำลังแบบลงลิฟต์ทิ้งดิ่งมาเนี่ยนะครับก็อันนี้ก็แนะนำให้รอดูสถานการณ์สำหรับคนที่ ที่รอซื้อนะครับแต่สำหรับคนที่มีเนี่ยอันนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ money management ของแต่ละคนแล้วนะครับบางคนเนี่ยคืออาจจะมองว่าถ้าลงมานะครับ เป็นจุดถัวไหมอันนี้สำหรับคนที่มองว่าสามารถใส่เงินเพิ่มได้อาจจะรอนะครับรอบริเวณ สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสี่พัน นะครับถ้ามันนิ่งๆนะครับแล้วมันก็ทำท่าจะ ปรับตัวขึ้นไปหมดแรงขายแล้วนะครับคนเริ่มตกตกใจเนี่ยก็มองเป็นจุดที่สามารถลงทุนเพิ่มได้นะครับผมในสัดส่วนที่พอชั่นถ้ายังไม่เยอะนะครับยังมีรูมในการซื้อเพิ่มนะครับอันนี้ก็คือดัชนีหุ้นญี่ปุ่น ถ้ามองดัชนีอื่นอย่างตลาดหุ้นสหรัฐนะฮะถ้า เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยก็ยังค่อนข้าง strong มันไม่เหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นทิ้งลงมาเลยนะครับทิ้งลงมาหลุดหลุดเส้นแดงสองร้อยวันเลยแต่ว่าหุ้นตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อยยังค่อนข้าง strong อยู่ยังสังเกตว่ายังยังเหนือเส้นเขียวนะยังพยายามยืนเส้นเขียวได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามี สัปดาห์หน้ามีแรงขายมาอีกที่ทำให้ตลาดหุ้น new low แล้วหลุดเส้นเขียวมาเนี่ยเราก็คงมอง low ถัดไปนะครับว่าจะอยู่ อาจจะอยู่แถวเส้นแดงนะครับที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ประมาณ ห้าพัน จุดเป็นเป็นจุดจุดแรกที่มีการประเมิน นะครับว่าว่ามองว่าเป็นแนวรับ นะครับแล้วก็ ตลาดหุ้น NASDAQ ก็เหมือนกันนะครับก็ยังพยายามนี่ถือว่าเป็นจุดวัดใจนะ เป็นจุดวัดใจเนี่ยบริเวณเส้นเขียวค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวันนะครับที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ จุดนะครับ อ่าถ้าเกิดว่าเรามีหลายวิธีที่ที่ที่มองเรื่องของเทรนหรือโมเมนตัมได้นะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือ อาจจะมองเรื่องของอ่ะตีเส้น trend line นะก็ตีเส้นที่คิดว่ามีนัยยะสำคัญแล้วกันคือถ้ามองว่าอันนี้เราเริ่มมาจากนี้แล้วมันเป็นจุดจุดขาขึ้นนะครับก็ถือว่าเนี่ยแถวเนี้ย ใกล้แล้ว นะฮะ ใกล้ใกล้ถึงเป็นจุดรับแล้วนะครับสำหรับคนที่ trading ด้วยการใช้ trend line ตรงนี้นะครับ นะครับก็ ก็หวังว่า earning ออกมาดีอันนี้ก็ก็ก็เชียร์นะครับก็คือทางเราก็คาดหวังว่า earning จะออกมาดีแล้วก็ ทำให้ตลาดเนี่ยสามารถยืนอยู่ได้แถวๆนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกอย่างผิดคาดไม่เป็นไปตามที่คิดไว้นะครับ earning บริษัทใหญ่ที่ประกาศออกมาค่อนข้างนักลงทุนผิดหวังแล้วก็มีแรงเทขายออกมาก็อาจจะ ต้องระวังนิดนึงนะครับแล้วก็มองจุดต่อไปเนี่ยก็ อาจจะมองระดับเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับเป็นจุดพิจารณาแล้วกันว่าจะซื้อหรือ รอดูสถานการณ์นะครับตาม กลยุทธ์ที่วางไว้นะครับผม ก็ หลักตลาดก็ประมาณนี้นะครับก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วง correction แหละตลาดหุ้นสหรัฐเองพี่ใหญ่เองก็ เห็นมา สองสาม เดือนละสองสาม สักเดือนนึงละนะครับที่ที่เกิดการ correction นะฮะที่ที่พุ่งมาดีๆเนี่ย ย่อลงมานะครับก็มีปัจจัยเสี่ยงหลายๆอย่างแหละหนึ่งก็คืออาจจะ on fact ว่าเฟด กุมภา กันยายนเนี้ยนะครับลดดอกเบี้ยแน่อันนี้ทุกคนก็ price in ไปหมดแล้วนะครับอาจจะครั้งสองครั้งในปีนี้ price in แล้ว earning ออกมาดีหรือเปล่าตามคาดหรือเปล่าหรือว่าการเมืองจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ สงครามระหว่าง สงครามชิปการกีดกันในเรื่องของพวกชิปเซมิคอนดักเตอร์อะไรของบริษัทใหญ่ก็กระทบหุ้น Big Tech เหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องของแบบพวกกำแพงภาษีจีนอะไรพวกนี้นะครับราคานี้ราคาพวก อี วี การแข่งขัน อี วี ก็ต้องบอกว่าดูราคาลิเธียมก็ยังยัง low อยู่เลยนะ นะครับยังยังยังทำ new low อยู่นะครับ ก็ ก็อันนี้แหละมีหลายปัจจัยที่จะต้องติดตามกันนะครับ ทีนี้ก็มาเข้าเรื่องอัปเดตทั่วๆไปบ้างนะครับ ก็มี ในขอดู EA ก่อนจริงๆเราไม่ได้ดูหุ้นหลายตัวนะครับ เราไม่ได้แนะนำในการลงทุนในหุ้นนะครับ เราจะดู ในเรื่องของกองทุน นะครับ เป็นเป็นเป็นหลักแต่ว่าแน่นอนแหละว่ามันก็มีผลกระทบต่อกองทุนด้วยนะครับ อย่างก็ก็เลยอัปเดตมาตั้งแต่ episode ที่สองเนาะสอง สาม ที่เรามีการติดตามตัวนี้นะครับ แล้วก็ตลาดก็คงช่วงนี้ก็คงพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ว่าตามว่า EA จะผิดนัดชำระหนี้ไหมนะครับ แล้วก็ราคาหุ้นจะเป็นยังไง เพราะตอนนี้ สามบาทกว่าแล้ว นะครับ จากวันที่ สิบสอง นะครับ ที่ราคาหุ้นอยู่ประมาณ สิบสาม บาท แต่จริงๆ หุ้นตัวนี้นี่ลงมาจาก ร้อยอ่ะ นะครับ เกือบร้อยอ่ะเป็นร้อยนะครับ ก็ลงมาตลอดทางนะครับ มีเจอเรื่องของ force sell เอ่ย ช่วงหลังๆด้วยนะครับ ที่ทำให้ราคามันลงมาเร็วนะครับ แล้วก็ไม่มีเด้งเลย แทบจะไม่มีเด้งเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงของอาการการเปลี่ยนนะครับ มีกรรมการที่เข้ามาชั่วคราวแล้วก็ลาออกไปด้วยนะครับ ก็แล้วช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของ การ กำลังเรียกประชุมผู้ถือหุ้นกู้นะครับ ว่าจะขอเลื่อนชำระหนี้ออกไปนะครับ ทางกองทุนหน่วยลงทุนที่มีการลงทุนในหุ้น EA ตราสารหนี้ EA นะครับ โดยเฉพาะตราสารหนี้นะ หลักๆจะเป็นเจ้าของที่ที่มีอยู่ในข่าวนะครับ ก็จะเป็นของ Asset Plus ที่ค่อนข้างใหญ่ เพราะ ลงทุนในตัว บี อี นะครับ ก็มูลค่ารวมประมาณ หนึ่พันหนึ่งร้อย เกือบเกือบ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท นะครับ ที่เขามีมีบางกองเนี่ยก็จะเรียกประชุมผู้ถือหน่วย อัปเดตวันที่ หก สิงหาคมนี้นะครับ ช่วงบ่ายนะครับ เพื่อจะขอมติ ตอนนี้กำลังคุยน่าจะคุยกันอยู่ว่าจะมีการปรับโครงสร้างหนี้หรือเปล่านะครับ จะมีการขอมติผู้ถือหน่วยเนี่ย จาก ที่ถือ บี อี ระยะสั้นเนี่ยก็คือเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหนี้นะครับ ให้เป็นกลายจะกลายเป็นว่าเป็นตราสารหนี้ระยะยาวที่มีหลักประกัน หลักประกันนั้นก็คือหลักประกัน สัญญารายได้ค่าไฟนะครับ ในโครงการพลังงานลมของ EA ซึ่ง EA ก็มีหลาย หลายโปรเจกต์นะครับ ถ้าดู นะครับ EA มีหลายโปรเจกต์ อันนี้ก็ อันนี้ที่เขามีโซล่านะครับ มี adder แล้วก็มี พลังงานลมนะครับ ที่ generate รายได้อยู่ช่วงนี้นะครับ ก็คิดว่า คือเขาขอยืดออกไปนะครับทำเป็นยอดเขาเรียกว่ายอดสินเชื่อนะครับทำสัญญาให้สินเชื่อ ซึ่ง เขาจะรวมกับเจ้าหนี้ระยะสั้น เจ้าอื่นนะครับเช่นพวกธนาคารด้วยสถาบันการเงินด้วยนะครับที่กำลังจะครบกำหนดเนี่ยนะครับยอด ยอดหนี้เนี่ยประมาณ เจ็ดพัน กว่าล้าน นะครับ เจ็ดพัน กว่าล้านนะครับแล้วก็ทยอยจ่ายชำระชำระงวดนี่คือคืออยู่ในแผนที่ที่ที่กำลังจะ คิดว่าต้องต้อง action นะครับเพื่อที่จะให้ยอดหนี้เนี่ยมันลดลงนะครับ ยอดหนี้ที่จะจ่ายเนี่ยก็ตกตกเดือนก็ประมาณสองร้อยล้านเนี่ยนะครับก็จะได้ทุกเดือน นะครับบวกดอกเบี้ยเห็นเห็นว่าไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ถือหน่วยลงทุนที่ได้รับผลกระทบต่อ EA เนี่ยนะครับก็จะต้องเราเราเราก็จะติดตามนะครับแล้วก็ทำบัญชีในการคืน คืนเงินให้กับผู้ถือหน่วยเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็คือผลกระทบ ต่อ ต่อ EA เพราะว่าทาง ทางบริษัทจัดการเนี่ย ก็มองแล้วว่าไม่น่าคือเดิมเนี่ยเขาขอขอเลื่อนไปนะครับเดิมเนี่ยมันมีติดตั๋ว บี อี ที่ชำระครบชำระในในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วแต่ว่าเขาขอเลื่อนไปวันที่เก้าสิงหาคมนะครับเมื่อมันจะชนกับ การชำระเงินของหุ้นกู้ EA นะครับแต่ว่าคือจากล่าสุดน่าจะคุยกันแล้วว่าไม่น่าจะชำระได้เลยก็ต้องมี การเปลี่ยนแปลงนะครับสัญญาในการชำระหนี้เพิ่มเติมเพื่อให้ได้เงินสดจากการดำเนินงานของ EA แหละในโครงการที่เขายังยังได้เงินอยู่นะครับจากจากการไฟฟ้าเนี่ยนะครับเข้ามาชำระหนี้นะครับอันนี้ก็คือ อัปเดตล่าสุดแล้วกันนะครับของของ EA นะครับแล้วก็อีกอันนึงที่อยากจะอัปเดตก็คือ ช่วงนี้ตลาดลงลงมานะครับคือเมื่อ สองสัปดาห์ก่อนมันจะมีเหตุการณ์ CrowdStrike CrowdStrike เนี่ย นะครับ ก็ ขอดูก็มีผลกระทบค่อนข้างเยอะเพราะมีผลกระทบกับ Microsoft ด้วยนะครับทีนี้เนี่ยเราก็คิดแล้วว่าจริงๆอ่ะ CrowdStrike เป็นบริษัทใหญ่นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยให้บริการทาง Corporate นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยก็เลยคิดถึงหุ้นกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือกลุ่มกลุ่ม Cyber Security นะครับว่าเป็นยังไงบ้างก็ก็ต้องบอกว่าคือกลุ่มนี้เนี่ยก็ติด กับ เอ ไอ เหมือนกันนะครับก็ก็มีความเกี่ยวเนื่องกับ เอ ไอ แหละเพราะว่าเกี่ยวกับพวก Cloud ในอนาคตมีการใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้นนะครับ ทีนี้มีหุ้นที่เกี่ยวข้องเนี่ยหรือ อี ที เอฟ ที่เกี่ยวข้องกับพวกกลุ่ม Cyber Security นี่ค่อนข้างค่อนข้างเยอะเลยเมื่อคืนลงมาลบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า CrowdStrike ก็จะเป็นเบอร์ต้นๆแหละที่กองทุนเขาเขาถือถือว่าเป็นบริษัทใหญ่นะครับ มาอัปเดตราคาหุ้นว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ CrowdStrike ตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ย นะครับ ส่วนใหญ่มีหมดนะถ้าเกิดว่าเป็นเป็นหน่วยลงทุนอะไรที่เกี่ยวข้องกับ Cyber Security ก็จะมี CrowdStrike นะครับเดิมก่อนเกิดเรื่องเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ สามร้อย กว่าเหรียญนะครับ แต่ว่าพอมีเรื่องของ Microsoft เนี่ยลงมา สองร้อยยี่สิบสี่ เหรียญเลยช่วงนี้ นะก็ถือว่าลงมาค่อนข้างแรงด้วยผสมกับแรง tech ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว คนที่มีพวกกลุ่ม Security แต่ว่า long term เนี่ยผมยังมันค่อนข้างเชื่อมั่นแล้วกันว่ากลุ่มนี้มัน มันเป็นเทรนด์และการที่จะเกาะกระแสพวก เอ ไอ นะครับ แล้วก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยมันก็ต้องสนับสนุนใส่งบประมาณเรื่อง Cyber Security กันมากขึ้นนะครับ แต่พอเกิดเรื่องของ CrowdStrike ขึ้นมา มันก็ต้องมันเหมือนแบบสะดุดนิดนึง นะครับ ว่าเอ๊ะแล้วแล้วขนาดบริษัทที่มีความเชื่อถือยังเกิด error นะครับ ขนาดนี้ได้เนี่ยนะครับ อาจจะต้องมีการ ประเมิน หลายๆอย่างกันใหม่ หรือว่าก็จะเพิ่มมาตรการกันใหม่นะครับผมก็อันนี้ก็เป็นการอัปเดตในสัปดาห์นี้นะครับ ถามว่า กลุ่มอื่น ตัวอื่นๆเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอดู performance ก่อนนะครับอ่าหนึ่งตั้งแต่หนึ่งเดือนที่ผ่านมา CrowdStrike ลงไปเกือบครึ่งเนี่ย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่แต่มีคนเสียมันก็ต้องมีคนดีนะครับ มันก็จะมีบริษัทอื่นๆที่เหมือนอาจจะเป็นคู่แข่ง CrowdStrike หรือว่าอ่าเป็น อ่าคนที่ทำเกี่ยวกับ Cyber Cyber Security แล้วแล้วได้ประโยชน์จากการพลาดนะฮะมี error ตรงนี้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ยอมรับ CrowdStrike ก็ถือว่าเป็นเป็นเจ้าใหญ่ในวงการนะครับ ก็ค่อนข้างดึง อ่า performance ของพวกกลุ่ม sector นี้พอสมควรนะครับ แต่ว่า อ่ะอย่างถ้าดูนะ ขนาด CrowdStrike เป็นเจ้าใหญ่นะครับ ลงไป สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่ว่าทั้งกลุ่มเนี่ยยังลบแค่ไม่เท่าไหร่เอง ลบ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ คือมันกำลังขึ้นอยู่ดีๆแหละ เจอ CrowdStrike ก็อ่ะ freeze เลยนะครับ เนี่ยนะครับ อย่างที่อ่า อี ที เอฟ ที่เป็น Global X Security นะครับ ก็เมื่อคืนลงไป สามจุดสามเปอร์เซ็นต์กว่า แต่ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เมื่อคืนนี้ที่ tech ลงมากันทั่วหน้าเนี่ย ก็ก็จะถามว่ายังยืนได้ยังยืนบวกอยู่นะครับ ก็ก็เลยมามองแหละครับ ว่าโอเค กลุ่มนี้ยังดูพอมีอนาคตอยู่นะครับ แต่ช่วงนี้เจอ CrowdStrike เนี่ย มามาฉุกฉุดนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเคลียร์เขาเคลียร์ปัญหาได้นะครับเขาแก้ไขไม่ให้มันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เคลียร์กับพวกที่ได้รับผลกระทบ พวกสายการบิน พวกโรงแรม อันนี้ก็ต้องติดตามดูต่อไปว่าแบบการฟ้องร้องจะเป็นยังไง มันทำให้เพราะว่ามูลค่าความเสียหายเนี่ยมันเยอะมาก นะครับ จะบริษัทจะจะไหวหรือไม่ไหวยังไง เดี๋ยวต้องติดตามเป็นรายตัวอีกทีหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็มาดู การผลกระทบต่อหุ้น CrowdStrike แล้วกันว่าโอ้โหลงมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนที่มีก็ต้องอาจจะต้องติดตามใกล้ชิดนิดนึงนะครับในช่วงนี้นะครับ แล้วก็สำหรับสัปดาห์หน้านะครับ ถ้าเกิดว่ามี ประเด็นอะไรที่น่าสนใจอีกเราก็จะมาอัปเดตกันนะครับ ก็สำหรับ episode นี้วันนี้นะครับ ก็ ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ แต่ว่าเราก็จะมีช่องทางติดตามในโซเชียลมีเดียอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอดนะครับ at sign WCIA แล้วก็ Facebook ของ Wealth Certify หรือไม่ก็เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เวลเซอร์ติฟาย ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ ขอบคุณครับ